สวัสดีครับสวัสดีตอนกลางคืนครับผม นี่พาพี่พาน้องออกมา ยามเบ็ด รอบ2 ทุ่มครับ อันนี้ก็มาหมายใหม่นะครับ ปักในนาแล้วก็ปักในร่องเล็กๆครับผม ไปครับเดี๋ยวไปดูกัน ไปลุ้นกันครับว่าคืนนี้จะมีผลงานให้พี่น้อง หรือเปล่าครับผม นี่ครับ เหยื่อยังอยู่นะครับ ไปลุ้นเรื่อยๆครับผม เขียดยังอยู่ครับผมเหยื่อยังอยู่ นี่ครับ ไปครับไปเรื่อยๆครับผม กลางคืนก็จะมืดหน่อยครับผมไม่สู้กลางวันไม่ได้ครับ เดี๋ยวเช้าก็จะมายามอีกรอบนะครับ ลุ้นคืนนี้ก่อนครับ เหยื่อยังอยู่ครับผม โอ้ จะได้สักตัวหรือเปล่าครับคืนนี้ นี่ครับ เหยื่อยังอยู่นะครับ น้ำมันบางครั้งมันก็ เขียดไปเย็นมาผมมาเกี่ยวไว้มันยังจมนะครับนี่ถ้าเริ่มลอยน้ำชักเริ่มยุบครับเพราะช่วงนี้น้ำยังไม่นิ่งครับยังไม่คงตัว นะครับไปลุ้นเรื่อยๆครับผม ลุ้นไปเรื่อยๆครับผม อยู่ครับ อยู่ คันนี้อยู่ครับ ตัวสวยครับตัวสวยครับ เดี๋ยวครับตั้งกล้องกันครับผม มาเลยครับผมตัวแรกครับ ตัวงามๆครับ นี่ครับผม สายที่สวยครับ นึกว่าจะไม่ได้ตัวซะแล้วครับผม นี่ครับผม งามๆครับ หนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อไว้เช้าครับผม ไว้เช้ามาดูอีกรอบครับ คันนี้จะเป็นในร่องครับผมเป็นร่องน้ำเล็กๆร่องไม่ใหญ่ครับ ปลากินในร่องครับในนาไม่กินเลยครับ ส่วนใหญ่แถวบ้านก็ใช้เหยื่อเขียดครับ เหยื่อเขียดจะ ดีที่สุดของปลาช่อนเลยครับผม เหยื่ออื่นไม่ค่อยกินครับเหยื่อไส้เดือนก็ปลาเล็กจะกวนหมดครับ สู้ยุงไม่ไหวครับผม เกี่ยวไส้เดือนนี้โอ้โหปลาเล็กตอดหมดแล้วก็ยุงเยอะครับ ไปครับผมลุ้นต่อครับผม ได้มาหนึ่งแล้วนะครับผม เอามีอาการอีกแล้วครับผม เอาคันนี้อยู่อีกแล้วครับผม ตัวสวยอีกแล้วครับ เก็บก่อนครับผม หมานครับอีกตัวแล้วครับผม นี่ตัวที่สวยอีกแล้วครับ ครับผม คันนี้ในนาครับผม ตัวเมื่อกี้ในร่องครับ กินลึกไปหน่อยครับ แกะยากหน่อยครับมันลึก กินมิดเลย เล็กก็เมื่อกี้หน่อยครับ แต่ก็ใช้ได้ครับสวยๆนี่ครับผม เกี่ยวเหยื่อไว้รอบเช้าอีกรอบนึงครับ นี่เลยครับผม ใช้เป็นเหยื่อเขียดครับ แถวบ้านผมส่วนใหญ่ก็เขียดนี่แหละครับดีที่สุด ใช้เหยื่ออย่างอื่นไม่ค่อยกินครับ นี่ครับ เขียดอีโมครับ เดี๋ยวไว้เช้าอีกรอบครับ ไปครับผม ไปลุ้นเรื่อยๆครับผม ยังอยู่ครับเบ็ดยังไม่หมด วันนี้ปักไป20 กว่าหลังครับ วันนี้ได้เขียดมา พอได้ยามได้ครับเอาคันนี้อยู่อีกแล้วครับผม นี่ครับ อยู่หรือเปล่าครับ สังเกตดูครับ อ้าวเห็นไหมครับเชือก มันมืดไปหน่อยครับมันไม่ใช่กลางวันครับ เชือกมันยวบไปแล้วครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับผม เขียดมันจมนะครับ รอมันยวบยวบอยู่ปะกิ้งครับผมมันเป็นกลางคืนครับมองไม่ค่อยเห็นครับ มาลุ้นครับใหญ่หรือเปล่าครับผม อ้าวนี่ครับผม ตัวที่สวยแก้วครับ โอ้โหหูวิดหลุดเลยครับ หมิ่นนิดเดียวช้าอีกหน่อยก็ไม่ได้กินเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆอีกแล้วครับผม วิดจะไม่ได้กินเลยครับผม มาคนเดียวด้วยครับกว่าจะตั้งกล้องได้อะไรได้ครับผม มันหมานครับผม3 แต้มนะครับผม เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อไปก่อนครับ เดี๋ยวไว้รอบเช้าอีกรอบครับผม เผื่อเช้าจะมีแต้มให้อีกครับ เกี่ยวไว้ก่อน คืนนี้ก็เป็น เที่ยวที่สองครับที่มาปัก วันก่อนนี้มาปักได้ไปตัวหนึ่งครับ ปักไป11หลัง คืนก่อนนี้ฝนตกครับ เลยพอมีเกียรติมาเคี่ยวหน่อยครับ ถ้าฝนไม่ตกไม่มีเขียดเลยครับ เอาไว้รุ่งเช้าอีกรอบหนึ่งครับ ไปครับผม โอ้โหแมลงก็เยอะครับ เต็มหน้าเลยครับแมลง คันนี้รู้สึกว่าเหยื่อยังอยู่นะครับ นี่ครับ เหยื่อแค่ เหยื่อยังลอยตุป่องตุป่องอยู่ครับผม ระวังครับเดินก็ต้องระวัง คันนี้ก็ยังอยู่ครับเขียด ยังอยู่ครับ เบ็ดก็ประมาณ22หลังเนี่ยครับ เพราะใส่เยอะไม่ได้ครับผมเพราะว่าเขียดมันหายาก แถวบ้านผมนี่ถ้าฝนไม่ตกนี่หาไม่ได้เลยเขียด ตัวเดียวก็แทบจะไม่เห็นเลยครับ ฝนตกมาก็พอมี ให้ได้ใส่เบ็ดมั่งครับ นี่ครับ หลังนี้เหยื่อก็ยังอยู่ครับผม ร้อนน่าดูเลยครับ อากาศร้อนครับ โอ้โหแมลงก็เยอะครับใส่เสื้อกันสั้นมาครับผมยุงยังกัดงอมนะครับ เขียดก็ยังเหลือมั่งครับผม ยังดีครับยังมีเขียดมายามได้ครับผมเกี่ยวไว้20กว่าหลังประมาณ22หลังครับผม วันนี้ ได้ดีหน่อยครับผมได้ไป3ตัวเลยครับ3แต้มตัวที่สวยทั้งนั้นเลยครับผม วันก่อนนี้มาปักไว้11หลังครับ11หลังได้ไปตัวหนึ่ง คืนนี้ได้ไป3ตัวครับผม3แต้มเดี๋ยวรอบเช้ามาลุ้นใหม่ครับผม อันนี้ก็เกี่ยวทิ้งไว้เลยครับเกี่ยวทิ้งไว้เช้าอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเช้ามาลุ้นอีกรอบครับผมถือว่ารอบกลางคืนนี้ได้ไป3ตัว3แต้มครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ต้องลาพี่และน้องไปอีกเช่นเคยครับผมก่อนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับผม คืนนี้ สวัสดีครับ